เด็กและเยาวชนไทยและสังคมไทยส่วนหนึ่งนั้น มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องซึมเศร้า เนื่องจากสังคมในยุคนี้เนี่ยเป็นสังคมของโลกโซเชียลจะอยู่คนเดียว สื่อสารกับผู้คนผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อถูกวิจารณ์มุมมองในเชิงลบขึ้นมา ก็จะปรับตัวไม่ได้ ถ้าในรอบรั้วของเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะยิ่งในรอบรั้วของสถาบันการศึกษา ปัญหาเหล่านี้มีจำนวนมากขึ้นนะครับ จึงจำเป็นต้องแก้ไขด้วยความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด ระหว่างผู้ปกครองตัวนักศึกษาหรือเยาวชน และก็ทางสถาบันการศึกษา กรณีที่เกิดขึ้นนั้น เราเริ่มมีแนวคิดในการที่จะให้คำปรึกษาทางด้านการให้คำแนะนำเรื่องต่างๆ ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะว่าเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาเป็นโรคซึมเศร้านั้น มีโอกาสที่จะทำร้ายตัวเอง มีโอกาสที่จะปฏิบัติตนในทิศทางที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเรื่องแบบนี้สถิติมีมากขึ้น ก็คงจะต้องหาทางแก้ไขปัญหา ผู้ปกครองก็จำเป็นต้องพูดคุยกับเยาวชนอย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันเองนั้นสถาบันการศึกษาก็จำเป็นที่ต้องติดตาม และต้องถามเพื่อนๆว่าเพื่อนของเรานั้นมีปัญหาซึมเศร้าหรือไม่ และนักจิตวิทยาในสถาบันการศึกษานั้นก็จำเป็นครับที่จะต้องให้ปรึกษากับเด็กและเยาวชน ถ้าสมมติว่ามีจำนวนมากขึ้น กลุ่มนี้ก็อาจจะไม่ได้ศึกษาต่อทำให้เราเสียบุคลากรที่มีศักยภาพไปในระดับหนึ่ง ซึ่งก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจในระยะยาว ขาดกำลังแรงงานในการที่จะเข้ามาเป็นแรงงานสำคัญในการพัฒนาธุรกิจพัฒนาเศรษฐกิจครับ